น้องลำไยมาอยู่บนกระเป๋าอีกแล้วนะ มาขโมยลำไยแม่แมวอีกแล้วนะลูกนะโอ้ ตายสายไฟมาเอามารับอาหารนะนู่นอีกตัวหนึ่งตามมาอีกตัวแต่เร็วแต่เร็วเร็วเอามองล่างด้วยเออจะตกไหมเนี่ยอ๋อโอ้จะตกไหมเนี่ยเออหนูจะตกไหม เร็ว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 แต่เร็วเร็ว อ่ะหนูจะตกไหมอ่ะหนูตายมาจากข้างบนนะเออจะตกไหมลูกไม่ตกนะตายเก่งนะเออเดี๋ยวแมวเติมของให้หน่อยนะเอออุตส่าห์ตายสายไฟมาทั้งคู่เลยนะคะเออโอ้ยโอ้ยตายแล้วน้องลำไยมาอยู่บนกระเป๋าอีกแล้วนะ มาขโมยลำไยแม่แมวอีกแล้วนะลูกนะโอ้ยไม่เห็นนะมาอยู่ตรงกระเป๋าเลยนะอุ้ยหนูรู้ว่าในกระเป๋านะ มีของใช่ไหมลูกเห็นไหมเออแป๊บนึงลูกแป๊บนึงลูกเออนะคะ แป๊บนึงลูกแป๊บนึงลูกแป๊บนึงลำไยเอาลำไยไหมเออวันหลังนั่งกระเป๋าแม่แมวไปนี่ลูกมาเออแอบไปอยู่ในกระเป๋าเงียบๆนะเข้ามานิ่งๆนะลำไยกินอย่างนิ่งๆนะโอ้ว่าไงลูกเห็นไหมคะโอ้ยน่าจะมีอายุใช่ไหมลูกหนูอายุเท่าไหร่ เออหนูอายุเท่าไหร่แล้วลำไย ฮะ อายุเท่าไหร่ลูกโอ้รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะเออแบบคุณปู่หมวกกันน็อกอ่ะเขาอยู่อย่างไม่ประมาทนะรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะเขาอยู่นานนะเออ ใช่ค่ะน่ารักจัง <laughs> เออน่ารักมากใช่ไหมเออน่ารักนะเอาอะไรดีลูก เออกินอะไรดีลูก เออเอาถั่ว เออ เลือกก่อน เออเอาถั่วนะเออเดี๋ยวแมวให้ม่วงหิมพานต์ลูก